ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณนกมาถึงที่
Vad säger de?
เมือง Rättvik แล้วนะคะ กำลังมองหาที่จอดรถอยู่นะคะ ค่อนข้างที่จะ
Vad kostar det?
ยากหน่อยนะคะ ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่ค่ะ ตอนนี้
40.
เรามาถึง เมือง Rättvik เลยนะคะเดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ
Så. Ja.
พลัง FC ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ
Hej då.
เราจะเข้าไป ชมตลาดนัด Rättvik กันนะคะ ตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่ค่ะคุณเพื่อนๆ
Här.
ตอนนี้คุณนกได้ที่จอดรถแล้วนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศด้านนอกกันก่อนนะคะ นี่คือบริเวณที่ ลานจอดรถนะคะ นี่คือบริเวณลานจอดรถนะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้คุณนก กำลังพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปในตลาดนัด Rättvik นะคะ ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่า อาจจะเดินทางถึง ระยะทางอาจจะประมาณ500 เมตรนะคะ เพราะเรา มีสถานที่จอด รถอยู่ด้านนอกนะคะ ค่ะ เรากำลังเดินตรงไปที่ตลาด นัด Rättvik นะคะ ตอนนี้คุณนกพาเพื่อนๆนะคะ มาถึงตลาดนัด Rättvik แล้วนะคะ
Hej hej! Varsågod, välkommen!
ตอนนี้เรามาถึงตลาดนัด Rättvik แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ท่ามกลางฝูงชนนะคะแล้วก็ สินค้ามากมายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้านะคะ
Träffar du representanter för Miljöpartiet, Liberalerna, Vänstern och Socialdemokraterna på rondellen under marknaden. Välkommen att prata EU-frågor med oss.
ตลาดนัด Rättvik ค่ะ
Hälsar Miljöpartiet.
ตอนนี้อยู่ใน บริเวณของตลาดนัด Rättvik นะคะ ก็จะมีสินค้ามากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงนะคะ ตั้งแต่100 บาทนะคะ แล้วก็200 บาทนะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ100 คูนะคะ แล้วก็200 คูนะคะ ไม่ใช่บาทนะคะ ที่นี่ประเทศสวีเดนนะคะ ใช้เงินครูนะคะ คุณนกพูดผิดค่ะ อันนี้ก็เป็นสินค้าเป็นกระเป๋านะคะเพื่อนๆ หลากหลายสีนะคะ หลายๆแบบนะคะ สวยมากๆเลยค่ะกระเป๋า ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นรองเท้านะคะ เราไปกันต่อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหมวกนะคะ หลากหลายสไตล์นะคะ กางเกง ลายพรางนะคะ ของทหารนะคะ ราคา150นะคะ สินค้าส่วนมากก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวคุณนกก็จะ โชว์เพื่อนๆนะคะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ตลาดนัด Rättvik นะคะ What else? ส่วนมุมนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นเครื่องหนังนะคะ จะมีเข็มขัดแล้วก็มี กระเป๋านะคะ มีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆด้วยนะคะคุณเพื่อนๆ ค่ะตอนนี้คุณนกก็ยังอยู่ที่ บริเวณของตลาดนัด Rättvik นะคะ กำลังเดินชม สินค้าต่างๆนะคะซึ่งมีสินค้ามากมายหลายชนิดเลยนะคะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตลาดนัด Rättvik นะคะ ก็เต็มไปด้วยฝูงชนนะคะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะ อบอุ่นนะคะ อากาศกำลังพอดีเลยค่ะแสงแดดเจิดจ้านะคะแต่ว่า อากาศเย็นสบายสบายนะคะ ค่ะคุณนกก็โชว์แล้วนะคะ แสงแดดจะเจิดจ้ามากเลยนะคะถ้าเป็นเมืองไทยนะจะร้อนอบอ้าวนะคะแต่ประเทศสวีเดนนะคะ อากาศก็ เย็นสบายสบายเลยค่ะ ตอนนี้คุณนกยังอยู่ที่ตลาดนัด
Jag har min kål.
Rättvik นะคะ
Kronbron, titta! En sån där vatten.
ตอนนี้คุณนกก็ยังพาเพื่อนๆนะคะ ชมตลาดนัด Rättvik นะคะซึ่งมีสินค้าหลากหลายชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมูแฮมนะคะ อูส
Den låg någonstans vid den där stenmuren.
เป็นของจัดสารก็มีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ คุณนกก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ชมตลาดนัด Rättvik ไปเรื่อยๆนะคะ ชมฝูงชนนะคะ สลับด้วยสินค้าหลากหลายชนิดนะคะ แล้วในที่สุดคุณนกก็มาเจอ เครื่องจักสานอีกแล้วนะคะ
Utanför Rättviksskolan, ponnyridning och ponnykörning. Loppisen den har flyttat ut till Backavägen.
En jaktbutik i vår källarvåning. För att fira detta lämnar vi under denna marknad 20% rabatt på jeans från Lee och Wrangler. Och i vår jaktbutik lämnar vi 20% rabatt på alla jakt- och friluftskläder från Pinewood och Chevalier.
Ha roligt på Rättviks marknad med Peter Pans Tivoli. Vi har karuseller för både stora och små. Vi finns på Knäckplatsen och bakom Banktorget. Biljetterna du köper gäller förstås på båda våra platser. Klockan 12 till 16.
ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้คุณนกนั่ง
Välkommen! Dala Garageportar, din portleverantör i Dalarna.
อยู่ที่ตลาดนัด Rättvik นะคะ ก็ตอน นี้
Vi finns på Knäckplatsen utanför marknadskontoret.
หลังจากที่เดินเหนื่อยนะคะ ก็เลยต้องมา
Självklart kan du se Dala Garageportars motorstyrda port
นั่งพักผ่อนกันตอนนี้นะคะ อากาศกำลัง เย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆ
fullt fungerande på plats.
ตอนนี้ก็
Montörer från Dala Garageportar finns på plats i vår monter för att svara på alla dina frågor.
นั่งคุยกัน ไปเรื่อยๆเนาะ ตลาดนัด Rättvik นะคะ ก็
Dala Garageportars priser är från 17 500 kronor, monterat och klart när du fått rotavdraget.
จะจัดประจำทุกปีนะคะ ปีหนึ่งก็จะมี2 ครั้งนะคะ ซึ่งเป็นตลาดนัดที่มี สินค้าจำหน่ายมากมายเลยนะคะ
Det tål att jämföras.
แล้วก็
Beställer du under marknadshelgen så bjuder Dala Garageportar på ett tillbehör värde upp till 1100 kronor.
จัดเป็นประจำทุกปีนะคะปีหนึ่งก็มี 2 ครั้งนะคะ
Så besök Dala Garageportar, din portleverantör i Dalarna.
ก็จะเริ่มเดือน พฤษภานะคะต้นเดือนของพฤษภาคมนะคะ
Vi finns på Knäckplatsen utanför marknadskontoret.
แล้วก็ จะจัดอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเดือน
Välkommen, hälsar Dala Garageportar.
Oktober นั่นก็คือเดือนตุลาคมนะคะ ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างเย็น
Hemköp i Rättvik.
สบายเลยนะคะคุณนก
Vi har öppet alla dagar till 22.
ก็เลยถือโอกาสนะคะ พักผ่อนนะคะแล้วก็มานั่งคุยกับเพื่อนๆนะ
Hemköp är den största livsmedelsbutiken i Rättvik.
คะ ที่ติดตามคุณ
Det beror kanske på vår manuella chark som kunderna ger oss mycket beröm för.
นกอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ มารายงานกัน นะคะ ว่าตอนนี้ประเทศ สวีเดนนะคะ
Vi både kött, fisk, grillat och mycket annat finns i vår
อากาศ กำลังเย็นสบายเลยค่ะ
Glasskiosken på torget. Välkommen! Vill du vara med och utveckla Siljansbygden? Bli kund i Leksands Sparbank. Tillsammans utvecklar vi Siljansbygden, Sveriges mest nöjda bankkunder. Oss äger ingen. Vinsten återinvesteras i projekt för bygdens utveckling. Enda banken i världen med huvudkontor vid Siljan. Fristående sparbank som har funnits sedan 1870. En av Sveriges stabilaste banker. Vi hjälper dig att byta bank. Välkommen att bli kund hos oss, hälsar Leksands Sparbank.
Hej! Har du varit på Sölin Sport?
Finns det kvar?
Ja, fast det heter Team Sportia nu och de har massor av bra marknadserbjudanden.
Hur hittar man dit då?
Team Sportia, eller Sölin Sport som vi säger här i Rättvik, hittar du vid Riksvägen utfart mot Mora. Välkommen till Team Sportia vid Riksvägen utfart mot Mora.
ไอ้สกินขนับปะ
Lidblommor vid rondellen. Billiga blommor inför sommaren.